สนับสนุนโดย ขอบคุณที่ให้แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจมามากกว่า 60 ปี ปลาแมคเคอเรลเนื้อแน่นชิ้นโตในซอสมะเขือเทศ ปลากระป๋องปาปี้ อร่อยตัวพ่อ เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปัญหาน้ำมันแพงสำหรับคนไทยสำหรับภาคเศรษฐกิจภาคขนส่งของไทยนั้นเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นปีค่ะน้ำมันเริ่มไต่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมากระทบและก็รู้สึกมากที่สุดในช่วง2 เดือนที่ผ่านมามีเสียงเรียกร้องจากหลายภาคส่วนค่ะเรื่องของราคาน้ำมันเรียกร้องไปถึงเรื่องของภาษีสรรพสามิตเรื่องของเงินที่เก็บเข้ากองทุนน้ำมันจนวันนี้ค่ะเราได้เห็นการแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นการแสดงพลังของรถบรรทุกรถขนส่งทั่วประเทศหลังจากที่เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนั้นมีการนำรถมาวิ่งบนถนนรอบๆกรุงเทพมหานครแล้วก็มีป้ายประท้วงป้ายที่แสดงถึงความเดือดร้อนวันนี้เขาประกาศหยุดวิ่งค่ะ 20% ของรถขนส่งทั่วประเทศก็ประมาณ 80,000 คันทำไมถึงต้องมีการแสดงพลังกันอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นภาพบรรยากาศเช้าวันนี้เลยนะคะเช้าวันนี้เลยค่ะตรงจุดนี้นี่ที่ไหนคะ
ร่มเกล้า
ที่เขตร่มเกล้านะคะ
ครับลาดกระบัง
ที่เราระดมมาเนี่ยจะช่วยทั้งทีให้ดีกว่านี้ได้ไหมขอ25 บาทนาน1 ปีรัฐวางระเบิดเวลาด้วยการขึ้นราคาน้ำมันนี่เป็นความรู้สึกของผู้ประกอบการในสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะทำไมถึงต้องแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราเชิญสองท่านมาคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันข้างๆนี้ค่ะคุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอภิชาติคะ
สวัสดีครับ
คุณอภิชาตินี้มากทมหลายครั้งแล้ว
ครับ
มาพบท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานหลายครั้งและท่านรองนายกหลายครั้งแล้ว
ครับ
และทำไมวันนี้ต้องมาอีกเดี๋ยวต้องคุยกับเราต้องบอกเรานะคะ
ครับผมครับผม
อีกท่านหนึ่งค่ะดิฉันเคยให้ท่านได้มาเล่าให้ฟังถึงโครงสร้างราคาน้ำมันครั้งนั้นคุณผู้ชมสนใจมากทีเดียวค่ะแต่วันนี้เราต้องมาขยายความว่าทำไมถึงยังไม่สามารถลดราคาน้ำมันให้แก่ประชาชนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ รายการคมชัดลึกขอต้อนรับดร.หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนักวิชาการอิสระด้านพลังงานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เคยเล่าให้เราฟังแต่วันนี้เนี่ยดิฉันมีคำถามเพิ่มไปอีกนะ
ครับ
ว่าถ้าคุณอภิชาติเนี่ยกับพรรคพวกเนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีตรงไหนที่จะช่วยได้
ได้ครับ
คุณอภิชาติคะข้อเรียกร้องที่มาแสดงพลังกันวันนี้หยุดวิ่ง 80,000 คันต้องการอะไรคะ
อยากจะเรียนนะครับว่ามันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของเราในเมื่อ จากเมื่อวันที่ 18 ที่ เราได้เข้าไปพบรัฐมนตรีพลังงาน
ค่ะ
เราก็ได้รับคำสัญญาว่าขอเวลา 5-7 วัน เราจะให้รายละเอียดแล้วก็ให้พวกเราเข้าไปคุยด้วย
ค่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นมันหยุดยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้รับคำตอบวันที่
ค่ะ
19 เราก็ได้มีการแสดงสัญลักษณ์นะครับทุกเส้นสายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเราก็กำหนดเวลาเคลื่อนขบวน 10 นาฬิกา
ค่ะ
บ่าย 3เราเลิก
ค่ะ
แล้วเราก็ทำได้อย่างที่เราพูด เราแสดงสัญลักษณ์เฉยๆ
ค่ะ
เราไม่ได้ มาทำให้ประชาชนเดือดร้อนถามว่าสิ่งที่เรากระทำเนี่ย
ค่ะ
มันมีค่าใช้จ่ายไหมมีครับแต่ทุกคนเขาออกกันเองสมมติว่าบริษัทผมมา10
อ๋อ
คัน
ค่ะ
ผมก็เติมน้ำมัน10 คันของผม
อ๋อ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้าวก็ใน10 คันนั้นที่ผมส่งมา
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ก็คือไปพบท่านรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเพื่อขอปรึกษาหารือและบอกเขาว่าขอ7
ครับ
วันเนี่ยขอมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ได้รับคำตอบ
อ๋อ
นี่ก็คือ
ค่ะ
ทำให้เราต้องยกระดับในการประกาศว่าวันที่1 เมษายน
1 พฤศจิกายน
พฤศจิกายนนี้
คือวันนี้ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องยกระดับการ ลดที่จะบรรทุกสินค้าลงไป 20%
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเราหน่อยค่ะคุณอภิชาติคะที่มีการยกระดับมีการแสดงสัญลักษณ์หรือที่เรียกว่าการแสดงพลังของรถขนส่งทั่วประเทศแบบนี้
ครับ
ข้อเรียกร้องคืออะไรบ้างคะ
ก็คือให้รัฐบาลเนี่ย กำหนดเพดานขั้นต่ำ อยู่ที่ 25 บาท ครับแล้วก็ ให้ เอาตัวไบโอ 100เนี่ย
ค่ะ
ออกไปจากระบบโครงสร้างของ ดีเซล
1กำหนดราคาดีเซลขั้นต่ำอยู่ที่25 บาท
ใช่ครับ
เป็นระยะเวลา1 ปี
1 ปีครับ
ทำไมถึงขอ1 ปีล่ะคะ
ก็สิ่งที่เราให้ไปเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าสภาวะเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้มันเจอ
ค่ะ
โควิดใช่ไหมครับ
ตั้งแต่โควิดก็กระทบ ค่ะ
เราถูกกระทบมาเกือบ2 ปีแล้ว
ค่ะ
เราก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยลงมา ซับซิดีในเรื่องของ ราคาที่อย่าสูงเกินไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะภาคโลจิสติกเนี่ยเราจะต้องไปแข่งขันกับมาเลเขมรลาวพม่า
เพราะว่า ภาคโลจิสติกภาคขนส่งเป็นต้นทุนของราคาสินค้าที่เราจะไปแข่งขันต่างประเทศด้วยข้อเรียกร้องเนี่ยข้อ1ก็คือขอให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกที่25
ครับ ครับ
บาทข้อ2ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีลดภาษีสรรพสามิตลิตรละ5 บาทเป็นระยะเวลา1 ปีข้อ2กับข้อ1นี่มันสัมพันธ์กันไหมคะ
จริงๆแล้วมันสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเป็นเสมือนเป็นตุ๊กตาที่ให้รัฐบาลไปเลือกพิจารณาแต่ละข้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าตรงไหนสมควรที่จะหยิบยกออก หรือตรงไหนมันขาดจะเอาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นข้อเสนอของเราจริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้
ค่ะ
พลังงานเขามีข้อมูลอยู่แล้วเพียงแต่เขา อมพนำไว้ไม่กล้าบอก ให้กับประชาชนทราบว่าสิ่งที่เขาเก็บ ภาษีน้ำมันกองทุนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เงินที่ปีหนึ่งแสนกว่าล้านเนี่ย เอาไปใช้อะไร ท่านไม่ชัดเจนกับพวกประชาชนหรือกับพวกเราประชาชนไง เราจำเป็นที่จะต้อง ออกมา เรียกร้องเพราะอะไรเพราะเราเป็นนิติบุคคลที่เป็นองค์กรสมาคม เราอยู่ภายใต้ ทำได้ภายใต้กฎหมายของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแสดงสัญลักษณ์ออกเนี่ยก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เรียกร้องแทน
ค่ะ ค่ะ
ภาคประชาชนด้วยถามว่าทำไมถึงไม่เรียกร้องอย่างนั้น
ค่ะ
ก็เพราะว่าถ้าประชาชนอยู่ไม่ได้ ภาคการขนส่งก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
demand supply มันต้องไปด้วยกัน
ข้อ1ละนะคะตรึงราคาน้ำมันดีเซล 25 บาทข้อ2ลดภาษีสรรพสามิต
ครับ ครับ
ดีเซลลงลิตรละ5 บาทเป็นระยะเวลา1 ปีข้อ3คือขอให้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันให้เป็นธรรม
ใช่ครับ
ทุกวันนี้มันไม่เป็นธรรมยังไงคะโครงสร้างราคาน้ำมัน
โครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย มันเหมือนกับเตี้ยอุ้มค่อมอยู่ นะครับเพราะว่าขณะนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่เป็นคู่แข่งกับเราเลย ก็บริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ20ต้นๆ21 22 บาทแต่เราบริโภคถึงเกือบ30 บาท
ค่ะ
เพราะนั้นการแข่งขัน เราไม่มีโอกาสที่จะสู้ก็ได้อย่างประเทศเวียดนามเนี่ยตอนนี้เป็นคู่แข่งสำคัญของเราเลย
ค่ะ
เราถูกกีดกันทุกอย่างรถที่จะเข้าไปยังดินแดนเวียดนามเนี่ย เขาไม่ยอมให้เข้า นะครับเพราะนั้นเราประเทศเราตอนนี้เราส่งออกทุเรียน มังคุดผลไม้แทบทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าต้นทุนเราแพง แล้วผมอยากจะถามหน่อยว่า เราจะสามารถ ดำเนินธุรกิจอย่างนี้ไปได้ไงสิ่งที่เรามาบอกกับรัฐบาลว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้พวกเรายืนหยัดด้วยลำแข้งเราเองก่อน แล้วคุณจะมาเก็บภาษีทางตรงทางอ้อม คุณก็มาคุยกัน นะครับเพราะว่าไอ้ภาษีสรรพสามิตมันสูงเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
3 ข้อละนะคะอีก 2 ข้อเรียกร้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ สิ่งที่เรารู้นะฮะทุกครั้งที่
ค่ะ
มีค่าการตลาดอ้างอิงถึงตลาดสิงคโปร์เนี่ย มัน แล้วเราได้รู้อีกว่า ราคา โรงกลั่น ของไทยตั้งอยู่ที่ไทยแต่ไปอ้างอิงมาจากสิงคโปร์เสร็จแล้ว สมมติราคาน้ำมัน อยู่ที่ลิตรละ17 บาทสมมติให้ฟังนะครับมันมีค่าขนส่งกับ
ค่ะ
insurance บาทหนึ่งเข้าไปบวกอย่างนั้น
ค่ะ
ผมถามว่า ไอ้ตรงนี้โรงกลั่นเราอยู่เมืองไทยทำไมคุณจะต้องมีค่าขนส่งกับค่า insurance ตรงนี้ล่ะ ไอ้บาทหนึ่งเนี่ยคุณมา subsidy พวกผมก็ได้ดิ ทำไมคุณต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ราคาสิงคโปร์เป็นราคาของตลาดโลก
ค่ะ
เราคงไปเข้าไปลึกไม่ได้เพราะเราไม่รู้จริงๆ
ค่ะคือทุกวันนี้นะคะคุณอภิชาติบอกว่าเราก็รู้ว่าโรงกลั่นน้ำมันอยู่ในประเทศไทยแต่เราอ้างอิงจากราคาสิงคโปร์ซึ่งมันก็ต้องบวกค่าขนส่งไปด้วยใช่ไหมคะข้อ 5ล่ะคะข้อ5
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ ข้อ5เหรอฮะ ก็คือลดค่าการตลาดและเงินกองทุนต่างๆยกเลิกค่าธรรมเนียมต่างๆยกเลิกการนำเอาไบโอ B100 เนี่ยเข้ามาผสมกับน้ำมัน นะครับอันนี้ผมอยากจะพูดเลยนะครับสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยมันก็เป็นตุ๊กตา
ค่ะ
ให้รัฐบาลแล้วก็อยากให้ประชาชนได้รู้ว่าสิ่งที่เราประชาชนจะบอกให้กับทางรัฐบาลมันเป็นแนวทางอย่างนี้
ค่ะ
นะครับส่วนจะได้หรือไม่ได้รัฐเองก็ต้องไปดู มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ค่ะ
เพราะเขาอาสามา บริหารประเทศถูกไหมครับ
ค่ะ อ่า
ไอ้ส่วนเรื่องไอ้ น้ำมันไบโอเนี่ยผมอยากจะบอก
ค่ะ
กับท่านนะครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
กิโลกรัมละ2 บาทน้ำมัน ปาล์ม
น้ำมันปาล์มค่ะ
ตอนนี้มันทะลุมา10 กว่าบาทแล้ว
อ่า
แล้วมันจำเป็นเหรอที่ต้องไปอุ้มเขาเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าผมอยากเรียนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีนัยยะอยู่ครับไอ้โครงสร้างน้ำมันปาล์มเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ไม่กี่บริษัทครับที่มาบริหารเรื่อง น้ำมัน
ค่ะ
ไบโอตัวนี้นะครับ
อ่า ตอนนี้นะ5ข้อละเดี๋ยวเราค่อยมาเรื่องไบโอนะน้ำมันไบโอดีเซล5ข้อชัดๆแล้วดูอีกทีหนึ่ง1
ครับ ครับ
2 3 4 5นี่คือ5ข้อเรียกร้องของสหพันธ์ขนส่งนี่คือข้อ1ตรึงราคาน้ำมันดีเซล
ครับ